นมัสการค่ะอาจารย์
สาธุสาธุ
มาตามเลขด้วยมือเนี่ยอาจารย์
มันนี่ว่าตามแนวทางเนาะ
ค่ะมาตามแนวทาง
โอ
คือถือคาถือแน่แต่ห้าน้อยทุกมือเอาโลด
้ คือ57มื้อซ้อนแล้ว ไล่กันมา
หนูเห็น ขี่รถกับไปอำเภอทุกมือทุกเสาร์ทุกมือทุกเสาร์
ก็ไปกดเงินนั่นล่ะนะ
คนน่ะ
สัญญาแล้วก็ไปสำบายใจ
ทุกมือไปซื้อขนมสู้น้องใจบุญกินทุกมือ
บ่เห็นกันเห็นมือใดเอิ้นอยู่บ่เห็นเนาะ
มื้อเช้ามันตื่นสวย
บ่
ค่ะ
มือใดเห็นเอิ้นอยู่
ค่ะ
ว่า FC เพิ่น
มื้อเช้านี่บ่เห็นแต่ว่า
เรียกร้องมา
มื้อวานนี่มันขึ้น กระส่วน ซื้อ3883อยู่กับชุดหนึงบัดนี้
เข้าอยู่มาค่ะอาจารย์มาขึ้นนี่
เข้าอยู่บัดเอ้ยโยมเอี้ยเพิ่นว่า เนี่ยกูซื้อชุดนี้บ่ซื้อชุดใหม่บ่ต้องซื้อชุด0883อันผมซื้อไว้แล้วนะ
ค่ะ
เลยบอกเอี้ยซื้อชุดใหม่เอี้ยเลยบ่ถึงน้ำบาทมันขึ้นนี่
อืม
3883นี่บ่ได้ออก YouTube มันขึ้นนี่
ค่ะ
แล้วมันสิได้อยู่โอ้ยที่ตรวจหมู่เพิ่นซื้อนำ จักสิว่าจังไดเนาะ
8382แม่นเบิดตัว
แม่น
เมื่อวาน
ตอนนี้โอ้ยนี่มันที่ตรวจหมู่เพิ่นซื้อนำยังวะ มันก็เลยนั่นเพิ่นโทรมาเอา
นี่ 82 83 62 63 แม่นบ่
แม่ น แม่น
เลขติด3เนี่ยเมื่อวาน
โอ้สมองสำเนียงกำลังสิขึ้นมาแล้ว
โทรศัพท์กระดังตลอด
ตลอดรายการเลย
ใกล้แล้วเด้นี่บ่ายเที่ยงแล้วจังหน่อยนี่
แต่ว่า ฮานอยบ่ฮานอยมือนี่กับลาวพ่วงกันเลย
ค่ะ
ได้
ได้แล้วมาค่ะอาจารย์
93938บ่
ฮานอยกับลาวเนาะมัดใส่กันแล้วเนาะ
แม่นฮานอยกับลาวเอาใจกันได้
เดี๋ยวฮานอยกับลาวมาเขียนใส่หน้านี้เนาะ
938ปล่อยมือละสุดถึงนี้บ่ได้ปล่อยหลาย
ฮานอยบวก
ชุดเดียว
แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดเอาว่า6กับ9ก็ตัวเดียวกันเนาะ3993
ลาว
3663แล้ว
เป็นโทรศัพท์อาจารย์ดังว่า
บอกลาว
โอ้อยู่บนมือบนขึ้น
วันนี้เท่าไหร่ก็25บ่
นี่
มื้อนี้
24เนาะ
24
24เดือนยังไงพุทธเนาะ
เดือน3
เดือน3เนาะ
มีนาคือเก่าล่ะ
เพราะว่าเขาเฮ็ดอัน
แต่ว่าให้เพิ่นโชคเพิ่นหมานนำแน่เพิ่นมาเฮ็ดบุญบวชนำแน่แห่งใกล้มื้อแล้วเนาะ
ที่บวชมื้อใดก่อนค่ะอาจารย์
วันที่ห่อบาทวันที่31โอ้ยวันที่3 30ห่อบาทวันที่30บ่ยาย
บวช 31
ห่วยมาถามข่อยหยังข่อยสิจัก
ห่อบาทวันที่ 30ไปบวชวันที่31โอ้ก็ว่าก็ดีดิ เห็นของเงินพอมื้อละ100 2มื้อซ้อมมึงอยู่เด้
ค่ะ
มันสิไปยังนอมันขอเงินไปนำล่ะไปกดไปเอาเงินนำพอเงินเลขล่ะ ไปซื้อนมไปซื้อน้ำแข็งปั้นไว้2มื้อแล้วโอ้เขาทาบาทนี่ว่า
โอ
ได้ตั้วละ
แต่ก่อนหน้านั้นของเงินน้ำพอมื้อละ100เขาล้านเราดิ
อืม
ว่านี่มื้อ 2มื้อนี่เห็นว่าพ่อเขาเนี่ย เราบ่ได้ว่าเท่าใดดอกก็ได้ให้ 100มื้อเช้าก็ไปซื้อน้ำแข็งปั้นนะ
ไปซื้อน้ำแข็งติ อื เพิ่น
ว่านก็ซื้อน้ำแข็งปั่น
สิบวชแล้วเด้
เว้ย เข้าท่าเข้าท่าละบาดวะแต่ว่า2-3คืนว่านเกือบตายหากล้มหากแรง กินเหล้าคักเนาะ แต่ว่าละฮานอยกับตัวนี้ล่ะก็แจกให้เพิ่น
เออ สิบวช ตัวใดอาจารย์
ตัวได้ของ
อัน
จ้ะ
เก้าอันก่อน
938นี่เราก็ว่านี่ข่อยเฮ็ดเราก็ซื้อร่องไว้สุดนี่ล่ะ
เพิ่นให้วิ่นเอาในนี่ซั่นบ่
ให้วิ่นเอาอยู่ในนี่เท่านั้น
เม็ดเดียวนี่บ่อาจารย์
เม็ดเดียว
สามารถไปนอยไปลาวได้
แม่น งวดหนึงหันกันนี่ละเม็ดเดียว ไปน้อยไปลาวได้
นี่คืออาจารย์ตัวนั้น702บ่
แต่ว่า3663นี่มันมักออกที่เล่า
น่ะ
เราเอากันเนาะมาจ้ะโอ้ 6 6 9ตัวเดียวกันเนาะ
เนาะ ก็เอาตัว
เอ้ย
หันหัวหันหางให้เขาตัว
อืม
ดีว่าดี8กับ3ตัวเดียวกันได้หันทอด33หมุนเอา
ลา
เอาน้ำบอกตามน้ำเนาะ
แม่น
อืม นี่อันล่างนี่คือฮานอยเนาะ
ฮานอยให้เพิ่นแจกก็น้ำอีกก็ได้บ่เป็นหยัง
ลาวฮานอย
ไอ้ลาวฮานอยบ่นี่
แต่ว่าเขาจะ เขาเจ้าโทรมาก็หลายเขาเจ้าไล่ไปให้ก็ได้ แต่ว่าตะพัดอันฝันว่าเขาเจ้าลงมาล้างมือให้นี่มีแต่แนวดีๆเนาะ มื้อนั้นฝัน ว่ามีผู้เฒ่าหาคนย่างมาม่น ย่างมาม่นข่อยพ่อใหญ่อันเจ้าสิมาม่นข่อยไปหยังว่าซั่น
ค่ะ
อันมาม่นดึกๆใส่ซุ่มผู้เฒ่าเก่าใส่สูงก็สั่นเสียกูเฮงละมาไล่หลาย โอ้ยเดือดร้อนเดือดร้อนว่าซั่นเพิ่นว่า พวกเจ้าเดือดร้อนอีหยังคือสิมาปลุกม่นดึกๆจังซี่ว่าซั่น มันบ่คำมันแกล้งตัวยามนี่ว่าซั่นมันแกล้งพวกเจ้าแล้วข่อยนอนว่าซั่นดอก บาดก็เลยว่าม่นไปลงไปทางใต้แน่ต้นไม้เดือดร้อนว่าเฮาบ่ได้พิงเฮาบ่ได้พาดพิงใส่ผู้ใดเนาะ เฮาบ่ได้ว่าให้ผู้ใดเพราะว่า ความฝันเนาะฝันว่าเขาเจ้ามาเอาม่นต์ดำมามัดหญ้าไว้
ค่ะ อืม
อยู่ต้นไม้ มามัดหญ้าไว้มาผูกหญ้าไว้เอาแนวเอาม่นต์เอาหยังมาเต่งหญ้าไว้ อันนี้ความฝันเดี๋ยวจะซ่ากันว่าความฝันฝันไปใช้ก็ได้เนาะ
ค่ะความฝัน
นี่มาม่นว่าให้ไปเอาออกให้หญ้าเนี่ยว่าซั่น
สั่นโอ้
ไปเอาเอาลงไปเอา ออกให้หญ้านะพวกเจ้าแห่งมีแต่ผู้ใหญ่ข่อยพวกเจ้าคือบ่จับดึงออกรวด อันเขาจะว่า บารมีบ่ถึงเฮ็ดบ่ได้ว่าซั่น
อืม
อันให้ ท่านไปออกให้ปู่ให้ย่าแน่ที่ตูนย่าก็ปูว่าซั่น เพิ่นนั่นน่ะเมื่อยละล่าเขาเต่งเขาเมียบเขาเต่งมันโพดว่าซั่น มาขูดแข้งขูดขาเอาเลขอย่างนี้ตะกี้ข่อยก็ได้ยินแต่เพิ่นเว้าข่อยบ่เชื่อ
อื ม
ข่อยฝันข่อยเลยเชื่อ
ใช่เชียร์บัดนี้
ค่ะ ย่าตะเคียนนั่นนี่บ่ค่ะอาจารย์
ย่าตะเคียนเฮา
โอ
โอ้
้
ซั่นสิลงไปอยู่กันเดือดร้อนนี่ลีก็ได้ว่าซั่นไปก่อนเด้อไปเผาไว้หญ้าไว้ บาดผลมันยางลงไปมันก็หน่วยบักพร้าวนี่
อืม
มันก็หน่วยบักพร้าวตาบุ้ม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 แล้วก็มีขาสองขามีตาสองตาแล่นอ้อมต้น
ต้นยาน
เป็นบ่แม่นน้อยๆเด้เท่านี้บ่แม่นยาเขาเอิ้นมนต์ดำบ่
โอ
อ๋อตัวมนต์ดำ
้ แล่นแล่นแล่นอ้อมแล่นอ้อมต้นหญ้าอยู่หั่นแม่นบ่ค่ะปู่
แล่นอ้อมต้นหญ้าอยู่หั่น
ไม่หอดขาติ
ยอดขาแล่นมันหัวอ้อมบนหญ้าอยู่หั่น
ยอดตา เออ
หญ้าก็เลยไปใส่บ่ได้บาดก็เลยขึ้นลงไปก็ฟ้าวจับดึกออกดึกออก
อืม
ดึกออกมันก็บ่หนี
ในฝันน่ะ
ในฝันมันบ่หนีบาดก็เลยว่าโอ้ ก็เลยว่าคือได้แต่ว่ามีคาถาเมตตาผีก็เลยสวดเมตตาผี เมตตาผีเมตตาสัมภเวสี
ค่ะ
โอ้อยู่บ่ได้ละเฮาบาดนี่
ไปเลยบัด
เฮาฮ้อนเฮาคนเฮาก็อยู่บ่ได้คือกันว่าซั่น
อืม
พากันล่างลงให้หลวงหุ่นไปอาบน้ำไปอาบน้ำเบิ่น
โอ
มันสั่นต้นเนาะ
ไปอาบ้น้ำแล้วเฮาบ่ต้องกลับมาอีกว่าซั่น
โอ้เพิ่นว่าน่ะติ
นุ่นลงไปทางให้หลวงหุ่น
กันมนต์ดำนี่ติว่าปู่เอาคนคิงลูก
แม่นบาด อันย่าเพิ่นเลยมาย่าเพิ่นเลยมาหามาเพิ่นก็เลยมาเขาเจ้าก็เลยนั่งลงอยู่ต้นไม้ล่ะของเฮาเทปูนเขาเจ้าก็เลยกราบ
ค่ะ
เขาเจ้าก็เลยกราบสาธุย่าอยู่ซุมกินเย็นอีกแล้วบาดย่าบ่นั่นคือเขาแล้วแต่ผาดมื้อนั้นมาถือข้าน้อยมาตลอดอีกไง
อืม
ถามยายนี่ถือข้าน้อยมาหมู่บ่ถือก็ถือผู้เดียวมันตายหมู่คือหยังเนี่ย
อืม
ถือคู่มือ
เออ
ถือคู่มือเด้อ
เห็นไป
เออ
แต่ว่ามันน่ะบ่ได้หลาย
ในเมืองทุกมื้อเว้ย
เล่าคือกัน
มันซื้อเปลียงเงินเลยกันเนาะ
มันเป็นอาถือว่า 02 ก็ยังถือผู้
จ้า
อื
เดียวแหม
ตายกัน ตายเทีย
เจ้าเงินว่า02เป็นอาถือบ่เล่า
ม
คันบ่ซื้อน้อยนี่กับเพิ่นย่านมันออกก็ซื้อคือเก่า
มานี่
ซื้อละเบิดตัว
ย่าก็เลยว่าโอ้ยอาตมานี่สิขึ้นมาเด้อ
ค่ะ
สิขึ้นมา สิขึ้นมา กุดบานฮอดเวลาที่อาตมาสิเข้าไปจำวัดจำว่า กำลังหันหลังให้ย่าว่าอันท่านม่นเบิ่งกระดานให้แหน่ว่าซั่น
โอ้
โอ้กระดานอีหยังล่ะวะ
ย
ว่ามาแล้วคนหัวลุก
<laughs>
ม่นเบิ่งกระดานให้แหน่ท่านเอ้ยว่าซั่น อันปู่ก็ว่าท่านม่นเบิ่งกระดานให้แหน่ท่านก็หันเลยเนี่ยหันหลังไปเบิ่งไหมเห็นนั่น9 9ยังเนาะ
เนี่ย
ตัวนึงมันเป็น394
นั่น
กับ
3 5
39
894แดงจึงครึ่งอยู่
ไม่
394 894
กับ 894ป้าแดงจึงครึ่ง
เออ
โอ้ 3กับ8ตัว
เลย
เขียนไว้แม่นำแน่ล่ะ
เดียวกัน โอ้ย
ค่ะ
ถ้าแม่อยากซื้อเลขง่ายมันไปเลขง่าย
394 กับ 894ไปเบิ่งบอกก็ได้ลุกมาเขียนไว้เด็กๆแต่ว่ากะเที่ยวออกกันนี่ก็ได้
ออกอยู่
ม่วนม่วนเบิ่งกระดาษในที่งาว่ามันบ่ปูป้า
ฮานอยหั่นน่ะ เออ
มันกระดานให้แน่ว่าซั่น
ม่วน กระดานนั่นล่ะกระดานมันก็จะขูดท่าแป้งนั่นล่ะเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ซุ่มกินเย็นนักแล้วม่วนเบิ่งกระดานให้คันพวกข้าน้อยแน่
อืม
ท่านเอ้ยท่านเพิ่นให้โชคให้ลาภ
อื ม
มานี่
งามดีทั้งหมดนี้เนาะ39
แม่นผู้หนึงว่าตัวร่องมันผู้ชายอันว่า
มีร่องอีก
คันเป็นไปได้นั่น70กับ57ตัวร่องมันว่า
วางกันนะ
ก็งามอยู่ดี70 กับ57จะลืมเด้อ
เนาะ ดีบ่ดีเลย
เพิ่นบอกจังซี่แม่เขาเจ้าบอกจังซี่ไม่ใช่ว่าอะไรซั่นน่ะ
70กับ57
เออ
สิออก570ซะบ่
ต้องว่า
พวกแม่ซื้อน้ำ
70กับ 57 เออ
พวกแม่บ่ถือเขาก็ถือผู้เดียวถือ
ก็ปล่อยซ้ำนี่นี่ล่ะงวดนี้ไงก็เอาซ้ำนี่ปล่อยซ้ำนี่เลย
สามตัวแดงจึงกึงติปะโถ
เอาละ
แม่น ก็ไปหาลอตเตอรี่นี่ครับบ่มีเลยมื้อเช้านี่เขาให้คนถอดเอาเบิด จะเป็นเฝ้าเอาก่อน
อยู่ร้านนั้นหน้าโลตัสก็บ่มีบ่
ว่านั่นอยู่ตู้ATMแหม
เลขบ่หลายนี่งวดนี้เนาะ
เลขเท่านี้
มัน
ถูก
ก็ จากสู่ๆฮานอยอยู่แล้วลาวอยู่แล้ว
บ่ได้ซื้อกับ
อื เพราะว่าลาวกับฮานอยเข้าทุกมื้อเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นลาวกับฮานอยเขาทุกมื้อ
มื้อละสองอะมื้อนั้นนั่นเกือบแตกสามตัว
แม่นมันเกือบแจก3ตัว
929เนาะ
มือถือ02ก็ได้
ค่ะ
สองน้อยกับลาวหลังลงมาหันก็ได้ 3 เที่ย
ก็สิแตกอยู่ตัวงวดนี้ย่าเพิ่นออกมาได้แล้วเนาะ
เพิ่นให้เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ซุ่มกินเย็นเพิ่นอยู่ดีสำบายแล้วดิ
ค่ะ เพิ่นบ่ได้ถูกอันนั้นแล้วเนาะ
ว่านี่
มันบ่ได้
มือใหม่พวกแม่ไล่มา
ควบคุมไว้
มือหลังมือใหม่แม่ไล่มาก็เจ้ามาเอาก็เจ้ากลับไปก็เจ้ายังเสียค่าน้อยว่าซั่น
ถูกไม่ไล่น่ะ
คือตัวเขาว่าซั่น
ลาวพร้อมอาจารย์เขาทั้งบนทั้งล่าง
จังว่า อันคนที่มาใส่ไว้ก็รู้จักอยู่ดอกว่าที่เขาเข้าได้เขาก็รู้จักว่าผู้ใดอยู่ดอก
อืม
ก็สิซุ่มร่างทรงคือกันกับพระเจ้า บ่แม่นแม่ไล่บ่แม่นพ่อปู่ฤาษีดอกบ่แม่นสุดนี้ดอก
บ่แม่น
เพราะว่าสุดนี้เขาเจ้ามาล่ำมาไหว้อยู่ดิ
อืมสุดนั้นมาโลดติ
แม่นมาไหว้แต่เพิ่นได้
อันที่ว่าซักทูบลง
อ๋อหนูรู้แล้วหนูรู้แล้ว
นั่นละ มาจี้หัวยาไว้
ค่ะค่ะ
บ่
นั่นละยาเลยโอ้ยเดือดร้อนหลายเพิ่นหาผู้ใดมาออกให้ก็บ่มี
อืม ค่ะ
เพิ่นเลยสั่งสหายสมุนเพิ่นขึ้นมานิมนต์ไปออกให้
สมพ้องวันนั้นเลขก็บ่เข้าเนาะย่าเพิ่นบ่ได้อันนี้เนาะปู่เนาะ
ยามันอยู่ดีสบายพากันล้างมาเอาก็บ่เข้าแล้วมีผู้ติ่งมันไว้เนาะ
มีผู้นี้ไว้เนาะ
ค่ะ
ผมก็ว่าอยู่มีผู้ติ่งมันไว้
บ่ให้ออกเพิ่นบ่ให้ออก
ล้างมาบ่ได้ก็บ่เข้า
มันบ่ให้ออก
แต่ว่าผมว่าบ่เหลือเลยนี่
เขาเจ้าเฮ็ด
งวดนี้เนาะ
ว่านี่อยู่นี่เพราะว่าเพิ่นให้เบิ่งนี่แดงครึ่งๆอยู่
สามตัวแดงจึงครึ่ง
บัดนี้บ่เหลือเลย
นี่นะ
แต่ว่านี่เป็นผู้ชายผู้ใหญ่ผู้เพิ่นขึ้นมาม่วนนั่นเว้า
ซ้ายนี่ก็สิปูตัวเนาะ
ผู้ชายผู้ใหญ่เสียนุ่งเสียผู้เฮงดำกับส่งผู้เฮงดำนี่เป็นผู้บอกนี่ตัวร่องนี่
เอ้ยจริง
เพิ่นทิ้งลูก <laughs> เพิ่นเดี๋ยว
อ่า คนหัวยาบๆปูกับยาส่วนตัวเนาะ
แม่นอยู่เพิ่นก็ ปู่กับย่าเพิ่นก็สิขึ้นมาหามาเล่นน้ำเฮาล่ะเพิ่น เฮาไปปลดปล่อยเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิให้พรให้โชคเฮา
เนาะเพิ่น ค่ะเอาจังๆเลยเด้อยาสามตัว
คันบ่มีปู่กับย่ามาให้โชคให้หยังอยู่เรื่อยๆจังซี่ไปบ่รอดเด้นี่วัดนี่บ่มีหยังเนาะ
บ่รอดแล้วเพิ่นก็สิให้ตัว
ประตูก็สิบ่แล้วแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
เพิ่นก็มา
เพิ่นมาเข้าฝันจังซั่นก็สิบ่แม่นอยู่บ่บาดนี้
เนาะ
เพิ่นมาเข้า
เนาะ
ตาเพิ่นนิมนต์เบิ่งแล้วเนาะ
ฝัน
นิมนต์เบิ่งด่านนี่แน่ติ
แม่น
เอ้าก็ความฝัน